เอาพี่น้องครับ ผู้ใดหาพ่อพันธุ์นะครับ ควายแคระพี่น้องครับ เบิ่งหน้าเพิ่น โอ้ ผู้ใดมีร้านกาฟงกาแฟ ผู้ใดมีหม่องสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ให้พี่ให้น้อง ให้ผู้ที่รักควายนะครับ เข้าไปเยี่ยมไปชม นี่นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่สิแนะนำให้พี่น้องนะครับ ป๊าดโถ เกิดมาเฮาแต่เคยเห็นพี่น้องครับ นี่ที่เพิ่นว่าควายแคระ ควายแคระ เอ้า บุ้ย เพิ่นได้แข้วตัวนี้
ได้ฟันแท้คู่หนึ่งไง
โอ้ ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
หนึ่งคู่จ้ะ
คู่สองกำลังขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
นั่นครับ คู่สองกำลังขึ้นพี่น้องเฮา เบิ่งเพิ่นกินหญ้าบ่เนี่ย บู๊ พุ่นน่ะ โอ้ แต่กี้ไปอยู่ไสมา ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวผู้ ตัวผู้นะครับ สูงเท่าไหร่นี่เหรอ
สูง 93 เซนไอ้
93 เซนนะครับ 93 เซนนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ คู่แรกกำลังขึ้นเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ ควายเฮาอยู่ไสก่อนเหรอ
อยู่บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านกระนวนนะครับ ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะครับ
แม่นค่ะ
ถ้าเทียมีพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมมาชม ขอเบอร์โทรนะครับ
080
080
394
394
9335
9335 นะครับ เข้ามาเยี่ยมมาชมได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยนะครับ ป๊าดโถ
ผู้ใดมักใส่ราคาประมูลมาเลยค่ะ ให้เท่าไหร่
เปิดประมูลเลยติ
เปิดประมูลเลยค่ะ
มีเริ่มต้นบ่
<laughs> เริ่มต้นแล้วแต่สิใส่มา
<laughs> ป๊าดโถ เอาเฉพาะผู้ที่มักเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับ ป๊าด เอา อ้ายเห็น
ไปไว้แหล่งท่องเที่ยว เอาไปไว้อันนั้นค่ะ
อ้ายเห็นอยู่นำหมอสราวุธนี่ไหม เพิ่นคือมีแต่ตัวละ จังต่ำคือมีแต่ตัวละ 200,000
จ้ะ 2-3 แสนพุ้นแล้ว
เนาะ ใกล้ๆกันนี่เนาะ ใกล้ๆกันกับหมอสราวุธนี่เนาะ
จ้ะ
นะครับ บุ้ย
เบิ่งมาย่าง
จักเซนก่อนนี่ จักเซนก่อนนี่ โอ้ เพิ่นกำลังกินหญ้าเนาะ 93
จ้ะ
โอ้ ไข่ดีตัวนี้ไหม
ไข่ใหญ่ดีๆค่ะ มาย่างลูกมา
นี่พี่น้องเฮานะครับ โอ้ เอา ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปดูแลนะครับ เพิ่นว่าใส่มาเลยนะครับ มีงบมีทุนเท่าใดใส่มาเลยนะครับ ให้มาเลย ให้มาเลย
ผู้ชื่นชอบพัฒนาสายแคระค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้เนาะ ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวผู้นะครับ ผู้ใดมีแม่พันธุ์นะครับ เอาตัวนี้ไปลองผสมเบิ่งนะครับ 93 เซน
แม่นค่ะ 93 เซน
93 เซนเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันถึงเมตรนะครับ แล้วก็อายุเพิ่นก็คือฟันแท้หนึ่งคู่
จ้ะ
คู่สองนะครับ กำลังขึ้นพี่น้องครับนี่ เป็นได เขาใหญ่ส่ำนี้เนาะ
แม่นค่ะ หน้าเขาใหญ่
หน้าเขาใหญ่นะครับ ตาโป หัวโหนกนูนนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเฮา เอา เฉพาะผู้ที่ชื่นชอบนะครับ 93 เมตรกับความสูงนะครับ แล้วก็ฟันแท้หนึ่งคู่ คู่สองกำลังขึ้นพี่น้องเฮาเนี่ย เบิ่งได้เพียง 93 เซนพะนะพี่น้องเฮา
<laughs>
แต่ว่านี่สิพอเมตรอยู่เนาะ ถ่ายมันเนาะ
พอค่ะ พอ
ถ่ายนี่เมตรกว่าอยู่พี่น้องเฮานะครับ โอ้ คืออันก็คือหมู่คนแคระเด้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นเอิกใหญ่ๆขาโค้งๆแม่นไหม นี่แม่เบิ่งเพิ่นยืนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่เพิ่นยืนไหมกังกะอยู่ไหมเพิ่น พี่น้องเฮานะครับติดพร้อมจังน้อยเนาะ
แม่นค่ะติดพร้อมจาก
เอาไปบำรุงเอาพี่น้องเฮานะครับผู้ใดนี่แต่ว่ากินยาดีโพดหน่อยเนาะ
ยาดีค่ะ เสียวมา
ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุง
จะเดี๋ยวบำรุงไทยพยาธิเดี๋ยวสิฉีดให้
เดี๋ยวจัดการให้เนาะ
แม่นค่ะสิจัดการ
เดี๋ยวเพิ่นสิ ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงนะครับเดี๋ยวหมอเพิ่นมาจัดการให้มื้อแลงนี้นะครับ
จ้ะ
นี่แหละพี่น้องเฮาเอาเฉพาะผู้ที่มักนะครับชื่นชอบในสายนี้นะครับสายสวยงามน่ารักนะครับนี่ควายคอนเทนต์เนาะ
แม่นค่ะควายคอนเทนต์
ควายคอนเทนต์นะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา พูน มีงบมีทุนเท่าไหร่ใส่มาเลย
ใส่มาเลยค่ะ
นี่ พูดน่ะ บ่ย่านไผจักตัวเด้เนาะ
ไปหาเขาเบิ่งเขากับเจ้าของ
<laughs> บ่ย่านไผจักตัวเด้เนาะ
บ่ค่ะ
โอ้ พูดน่ะแม่ ยางยางยาวๆไปไกลพุ่นเบิ่งยางยาวๆเรายางๆขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งทายยางพุ่นนี่ นี่นะครับ โอ้
ย่างได้ค่ะย่างได้กินยาดี
ยางได้กินยาดีเพิ่นว่า ตัวเล็กนะครับ
ปล่อยไปเลยบ่ต้องลามยาก
นี่ อันนี้คือบ่ต้องลามยากเลย
เพราะว่าเพิ่นแลนบ่ได้ดอกทรงนี่
<laughs> เอาพี่น้องเฮานี่ครับตัวเล็กสเปคใครใส่คะแนนมาเลยเรียบร้อยนะครับเอา
ใส่คะแนนมาเลยค่ะ
อันนี้เปิดประมูลไปเลยพี่น้องเฮานะครับ ราคาเริ่มต้นแล้วแต่สิให้
ราคาเริ่มต้นแล้วแต่สิให้
แล้วแต่สิให้นะครับบ่ยากนะครับเพิ่นว่าบ่ยากบ่ยากอีกรอบในเบอร์โทร
080
080
394
394
9335
9335นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ควายอยู่บ้านกระนวนนะครับซ้ำสูงขอนแก่นเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้แน่นอน เน้นชมตัวจริงนะครับมาเบิ้งมาจับมาบายเบิ้ง ควายคอนเทนต์นะครับหล่อๆ